คนเดิมคนเก่า โอ้ได้เป็นรถระเบิด อ้าวเรายังอยู่ที่ฝั่งซ้ายมือนะครับ
New construction options.
ได้เป็นสีแดง
Building.
มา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 
Construction complete.
เล่นโซเวียตอีกครั้งหนึ่งครับ
Building. New construction options.
ชุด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 ไอ
Construction complete. Building.
หมาไปเปิดแมป
Training. New construction options.
เอาหมาไปเปิดแมป
Unit ready. Unit ready.
เอา engineer เข้ามายึดปั๊มน้ำมัน อ้อมอ้อมหน่อยอ้อมอ้อมหน่อยอ้อมหน่อย
Unit ready.
เอามาเร็วมาเร็วเดี๋ยวหมาเขากัดนะเว้ย
Oil refinery captured.
เดี๋ยวหมาเขาจะกัดเอา
Acquiring additional resources. Construction complete.
ไปดูซิสร้างอะไรไว้บ้าง
Building. New construction options.
เอาชิบหายเข้ามาก็เจอลังปืนกลเลย
Unit lost.
เอาอีกแล้ว
Building.
เอาหมามาไว้ตรงนี้อีกแล้ว ไม่มี ซื้อหรอก
On hold.
เดี๋ยวเอารถแร่สังหารเองเลยอ่าน่าสนใจน่าสนใจ
Cancelled. Construction complete. New construction options. Building.
ชิบชิบชิบ
Building. Unit ready.
เนี่ยคนเอาไว้ สอยเอาไว้สอย
New rally point established.
รถสอยเอาไว้สอย
Construction complete.
ชิบชิบชิบชิ
New construction options.
บ
Building.
เดี๋ยวเจอรถระเบิดพี่นะ น้อง
Unit ready. Construction complete.
ไอ้รถระเบิดรัวๆเลย
Building.
ชิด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 
Unit ready.
มาคันแรกมาแล้วครับ <laughs> คันแรกมาแล้วคันแรกมาแล้ว มาตรงนี้มาตรงนี้
Unit lost. Construction complete.
หมดแน่งานนี้มึงหมดฐานแน่
Building. New construction options. Building.
แม่งกูมาแล้วกันกูไม่รอแล้วกูไม่รอ
Unit lost.
<laughs>
Construction complete.
โอ้ไม่มีรถสักคันเลยแล้วโอ้ โห
Unit ready.
ยังโดนสวนในชิบ หายเลยเนี่ย
Cannot deploy here. Spy plane ready.
เอา spy มาด้วยเอา spy มาด้วยมึงจะเอามาทำไมเนี่ย spy เนี่ยฮะกูไม่สนละมึงจะเข้าอะไรมึงเข้าไปเถอะ
Insufficient funds. Unit ready.
เอาชิบหายแล้วกูเอาชิบ หายแล้วกู
Our base is under attack.
รถแร่ยิงมันโอ้อะไรวะ
Unit promoted.
ทำไมมันพูดว่า spy แต่ไม่ใช่ spy ล่ะกูเก็บฐานรถมึงแล้วกันตัวฐานที่มึงยิง
Unit lost.
กูเก็บฐานรถ โอ้โหอะไรวะใช้ Navy SEAL มาจัดการเราซะงั้นเอาค้างค้างโอ้โหเล่นออกงี้เลยเดี๋ยวน้อง กระจอกว่ะกระจอกว่ะ เอ็งออกแบบนี้ไม่ไม่ดีเลยนะครับ อย่าไปทำนะครับ ท่านผู้ชมทุกคนอย่าไปทำนะครับ ออกวิธีนี้นะ มันไม่ใช่เน็ตหลุดอะไรเลยเขาออกทางลัดนะครับ มันจะทำให้คนอื่นรอนะครับ แต่จริงๆเขาออกไปแล้วนะครับ วิธีออกถ้ายอมแพ้ก็กดยอมแพ้ดีๆนะครับ อย่าทำวิธีนี้ มันน่าเกลียดนะครับ ยังไงเราก็ชนะอีกแล้ว <laughs> โอ้โห ชื่อ ไอ ดี โหดสัสๆ
New construction options. You are victorious.
ไงเจอรถระเบิดเข้าไปให้เป็นไง โอเคครับผมครับ <laughs> เอ้ยยังอยู่ยังอยู่แม่งออกมาวิธีนี้เลย <laughs> ลองอีกไหมลองไหมจะสู้อีกไหมดูสิ <laughs> โอ้ย <laughs> โอ้ยังสู้ยังสู้ยังเอาอีกนี่ถ้าออกไปเมื่อกี้อีกไม่เล่นด้วยละ คือเล่นนี่เราต้องเล่นกับคนเก่งๆนะครับเราจะได้ฝึกเราแพ้บ่อยๆนี่ยิ่งดีนะครับ เราจะได้ฝึกเนาะฝึกว่าเขาทำยังไงวิธีไหนนะครับเราฝึกเขาได้
Construction complete.
นะครับแต่ออกแบบเมื่อกี้ไม่เอานะครับออกแบบเมื่อกี้มันไม่ดีครับไม่ดี
Construction complete. Building.
เล่นออมมือให้กันตานี้
New construction options.
เล่นเบาๆเบาๆเบาๆ
Unit ready.
คราวนี้เล่นออมมือให้กันนะ จะเล่นแบบให้เขายอมไปเองเลย
Unit lost.
กัดมันสิ
Unit ready. Construction complete. New construction options.
อ่ะเข้าเข้าเดี๋ยวหมาเขามากัด
Oil refinery captured. Acquiring additional resources. Building.
โอ้มันก็เล่นมาเฝ้าฐานไว้เลยเนาะ <laughs> ไอหมาเนี่ย
Construction complete. New construction options. Building.
ชิป
Training.
เอาคนลอยยิงเลยเลยยิงแม่งเลย Rocketeer สังหารมันเนี่ยสมน้ำหน้า ให้มาทำอะไรวะไหนไปดูสิฐานมันมีอะไรวะเฮ้ยอย่าไปอย่าไปลูกอย่าไป
Construction complete.
โอ้โห Guardian จี ไอ ตัวเดียวแล้วตัวเดียวกูเก็บเลยนะ เอาเก็บตัวที่สองแล้วกันนะ
New construction options. Building.
แหมสมน้ำหน้ายิงไฟฟ้าแม่ง
Training.
อ้าวกูวิ่งดิรถสอยมา วิ่งดิวะวิ่งดิวะจะรอเฮียอะไรล่ะ
Unit ready.
โหดสัส
Unit ready.
แบบเล่นอ่อนๆเลยเนี่ยเบาๆเบาๆบ้าง
Unit ready.
ซื้ออะไรดีเรา
Building.
ฐานแร่แล้วกันเพื่อให้ได้ลดแร่เพิ่มเยอะๆ
Building.
เราได้เป็นทีมอะไรวะยังไม่รู้เลยอ๋อ ชิดชิด ชิด
Unit ready. Building.
แม่งจะเอาอะไรมาวะ ได้ยินเสียงขึ้นรถ
Construction complete. Unit ready.
อะไรอะไรมึงจะเอามาเข้าอะไรกู
Unit ready. Ore miner under attack.
วิ่งดิกูจะอยู่ทำไมล่ะ ไอ้บ้า เอ้ย
Our base is under attack.
จะอยู่แล้วใครจะอยู่ แม่งเอ้ยเล่นอย่างนี้ เลยเหรอ
Unit lost.
แม่งอ่อนให้แล้วเนี่ยนี่อ่อนให้แล้วนะ เอามาเหอะมาเหอะมา เหอะ
Low power. New construction options. Repairing.
ชิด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 ไม่เป็นไรเราไม่สะทกสะท้านหรอกแค่นี้
Building. Building.
ตัดกำลังมันสิ โอ้โห มีรถใส่ซะเลย ไหนลองเล่นนาวิชิวมัน ลองเล่นนาวิชิวสิ เอานาวิชิวย้อนกลับสิ
Construction complete. New construction options.
ไหนชอบใช่ไหมนาวิซิวเนี่ย
Training.
จัดให้
Building.
ขำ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 สนุกสนุกนะครับ อย่าไปซีเรียส เอ็งเสียงหัวเราะ
Construction complete.
เอาทำไมโหลดนานอย่างนี้เนี่ยนาวิชิวเนี่ยเนี่ยเราก็ป้องกัน ไว้
Unit ready.
ระหว่างนี้เราก็ซื้อรถไปเรื่อย
Construction complete.
ไปคันเดียวพอไปคันเดียวพอ แม่งคันนี้แม่งจะตายอยู่แล้วเนี่ยรอดไหมเนี่ย
New construction options. Unit lost. Unit ready.
ว่าแล้วไม่รอดแล้ว สร้างอะไรหรือยังโอ้ยังไม่สร้างอะไรเลย โอ้โหน่าสงสาร เก็บแม่ง ก่อนละ
Unit ready.
เอาวิ่งสิวะรออะไรอะรออะไรล่ะมึงเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ กูว่าแล้วมึงวิ่งแทบ ไม่ทันเลยดิเออให้มันรู้สักบ้างว่าของไผ่เป็นของไผ่
Unit ready. Unit ready.
อ๋อวิ่ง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 ไปถึงไหนล่ะ
Yes, sir.
กูกระชับพื้นที่นะเว้ย
Unit promoted. Unit ready. Unit lost.
อ๋อ
Unit ready.
อ้าวชิบหายเลยดิชิบหายแล้วพี่มาแล้วนะน้องอ่ะกูกลับก่อนละ
Unit ready.
ยำยำนิดหน่อยยำยำนิดหน่อยเฮ้ยมาแล้วกลับมา แล้ว
Unit ready.
มาอะไรมาอะไรมาอะไรวะ
Building.
ไอ้เงี้ย
Training.
มึงเอามาทำไมเนี่ย Guardian จี ไอ เนี่ยกูกัดนะเว้ย มึงเอามาทำไมกูกัดนะเนี่ย
Construction complete.
กูกัดนะกูกัดนะ
Unit ready.
มึงเอามาทำไมวะ แม่งกัดแม่งเลย เอาไม่เข็ดไม่เข็ดยังเอามาอีก เอาเอาเอาไม่มีรถมาด้วยเอาเปรียบนี่หว่ามีแค่หมาเอง
Building.
ตอนนี้เงินเราเยอะมากแล้วนะยังไม่สร้างอะไรเลย
Training.
เล่นอ่อนๆให้เล่นอ่อนๆให้
Unit ready.
เอาหมาไปกัดแม่ง
Unit ready.
เอาหมาไปกัดแม่งใน จี ไอ เนี่ย
Unit ready.
เอาหมาไปกัดแม่งเลย
Construction complete.
เอาวิ่ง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 
Unit lost. Unit ready.
โอ้โหโอ้เราแพ้ จี ไอ เราแพ้จี
Unit lost.
ไอ ไม่ไหวไม่ไหว
Unit ready. Building. New construction options.
โอ้โหมึงจัด Battle Fortress มาเลยเหรอ
Unit ready.
โอ้โห
Building.
โหดสัตว์รัสเซีย โอ้เอางี้เลยเอาบ้างเอาบ้าง
Unit ready. Training.
เอาบ้างเอาบ้างเราเอาบ้าง
Unit ready.
อืม
Construction complete.
อ่อยให้หน่อยแม่งจัด Battle Fortress มาเลยนะ
Unit ready. Building.
ปิดหมอกคุม ไม่ให้เห็นเลย
Unit ready.
ชิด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 
Construction complete. Unit ready. Construction complete.
มาเลย
Yes, sir. Yes, sir.
มาเลย เนี่ยเราปิดหมอกไว้เลยไม่ให้เห็น ไม่ให้ เจอไม่ให้รับรู้อะไรทั้งสิ้น
Unit ready.
ไม่กล้ามาหรอกเอามาด้วยมาด้วยมาดิ มึงมาดิมึงกล้ามาเปล่ากูลุยเลยล่ะ ลุยแม่ง
Unit lost. Unit lost.
ยิงยิงมันยิงมันยิงมัน
Unit promoted.
ไม่เหลือ โอ้ Battle Fortress มึงไม่เหลือแล้ว
Unit ready.
โอเค
Let's show 'em what we got. Right away, sir.
Training. Building.
โอ้เสียงขึ้นให้
Unit ready.
มันมีเงินตังเยอะมีตังเยอะเดี๋ยวมันตัดกำลังไฟฟ้า ไอ้ปั๊มน้ำมันเนี่ยนะครับ
Unit ready. Construction complete. Unit ready.
เนี่ยปิดแม่งหมดเลย จะได้สงสัย <laughs> ว่าเรามีอะไร
Unit ready.
เชฟชบไปตัดกำลังก่อน ไปยิงปั๊มน้ำมันแม่ง
Unit ready.
<laughs> ตังเยอะดีนัก
Unit ready. Unit lost.
สอยเหรอสอยเหรอ มึงมาสอยเหรอ
Unit ready.
กูยิงไม่สอย
Unit lost.
อ้าวอ้าวอ้าวตัดกำลังอุ้ยตายแล้วแตกไปหนึ่ง
Unit ready. Unit lost.
กูวิ่งก่อนแล้วกัน
Unit ready.
<laughs> ตัดกำลังไม่ได้หนึ่ง หนียังหนียัง <laughs> เอ อ
Unit ready.
Affirmative, sir.
โอ้โห มีรถต้นไม้ด้วย รถต้นไม้ต้องแก้ ด้วยนี่เลย
Unit ready.
ปีซึมแทง
Building.
All fired up. Ready to soar. All fired up.
รถต้นไม้แล้วกูยิงแม่งไงรถต้นไม้เนี่ ย
Unit ready.
มาอะไร อ่ะรถต้นไม้เหรอ กูยิงแม่งเลยรถต้นไม้เนี่ย รถต้นไม้แม่งจะมายืนโง่ๆแบบนี้ไม่ได้เว้ย
Unit ready.
Got a clear view, sir.
อ่า
Got a clear view, sir.
มันเอา Battle Fortress มันมาแล้วแสดงว่าปั๊มน้ำมันมันต้องไม่มีอะไรเฝ้า
Unit ready.
เราไปยิงปั๊มน้ำมันมันต่อ
I got him.
Unit lost.
ยิงยิงยิงต้องแตกต้องแตกต้องแตก ตุ้ม <laughs> แค่นี้เขาก็จะหมดตังค์แล้วนะครับ ตังค์เขาก็จะไม่เยอะแล้ว เราก็จะได้เปรียบในส่วนนี้ต่อไปนะครับ
Building. Training.
จัดป้อมสอยไปหน่อย
Building.
กลัว Rocketeer มา
Unit ready.
ถ้าเขาเล่นแบบนี้เขาจะรู้นะครับว่าเราเล่นอะไร
Unit ready.
อันนี้มันก็เอาพลล่มมา
Construction complete.
จะยิงจะยิงปั๊มน้ำมันเราเราเก็บก่อน ยิงมันก่อนตายหาไม่เหลือ
Unit ready.
มึงจะมายิง โง่ๆแบบนี้ไม่ได้
Unit ready.
เนี่ย เราจะแก้ทางไว้ทั้งหมดเลยนะครับ
Unit ready.
ให้มันยอมไปเอง <laughs> แองชั่วจัง วะ
Unit ready.
เนี่ย โดยปิดฐานไว้ไม่ให้มันรู้ว่าเรามีอะไรบ้าง
Building. Unit ready.
อ่าเราจะป้องกันไว้ทุกอย่างเลยนะครับ
Building.
เดี๋ยวมันก็ยอมไป เอง
Unit ready.
คนชอบยอมคนไม่สู้
Unable to comply. Building in progress.
คนไม่สู้คนชอบยอม
Building.
<laughs> มาดีมาดีกล้ามาเปล่า จัด Battle Fortress ซึ่งหนึ่งคันแล้วกัน
Building. Construction complete.
นี่
Training.
ใส่ Navy Shield เข้าไปด้วย ใส่ Guardian จี ไอ เข้าไปอีกด้วย โอ้โห ปิดมืดจังเลย มองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย อ่ะ เราปิดบ้างแล้วกันเนี่ย
Unit ready. Insufficient funds.
ปิดเหมือนกันเว้ย ปิดเหมือนกันล่ะ โอ้ ตังเริ่มหมดแล้วตอนนี้
Unit ready.
อ้าวเข้ามาเข้ามา Navy Shield เข้ามา เราไม่กลัวละ
Training.
เราไม่กลัวครับ เราไม่กลัวครับ
Unit ready. Building.
เปิดจานดำ พี เอช ไอ สิ ผมชัด คมชัดลึกเลยว่ะ
Unit ready.
เนี่ยรถถังเราก็เยอะเนี่ย มีเป็นขบวนพระป่าเลยเนี่ย
Unit ready.
<laughs> ไม่กลัวหรอกเฟ้ย อ่า เนี่ยปีซึมแทงเราเยอะ <laughs> มันจะทำอะไรเราได้
Unit ready.
นี่ Rocketeer เราก็มีเป็นหมู่บ้านเลยเนี่ย
Construction complete.
อ่าส่องดูสิ โอ้โห มีโรงพยาบาลก็ มีปกปิดด้วยกูจัดฐานใหญ่มากเลยเนี่ย
Unit ready.
<laughs> เอา Rocketeer บุกฐานใหญ่แม่งทีเดียวแล้ว จบไม่เหลือ มึงเอามาอะไรเนี่ยมึงเอามาอะไร
Unit ready.
โอ้ไม่ไม่ไม่ออกไปดีกว่า เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเรามีอะไร
Unit ready.
Riding
มายิงโรงพยาบาลกูเหรอ
I'll take the high road.
เก็บมัน
I can see him.
เก็บมัน มันจะมายิงโรง พยาบาลเรา
Unit ready.
เก็บมัน เก็บมัน มึงจะมายิงโง่ๆแบบนี้ไม่ได้
Unit ready.
พลทหารกลับเข้ากรมกอง
Ready to check out the high road.
มาสิ มึงมาสิ มึงกล้ามาหรือเปล่า มึงกล้ามาไหมวะ <laughs> ไม่กล้าดีหว่า
Unit ready.
มึงกล้ามาหรือเปล่า <laughs> ไม่กล้า โอ้ อะไรวะ อะไรวะ กล้ากล้าหน่อย ดีวะ
Unit ready.
กล้ากล้าหน่อยดิเออ
Building.
กล้ากล้าหน่อย กล้ากล้าหน่อย มาแล้ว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  เอาไม่กล้า ไม่กล้า
Everything's made, everything's made to fit in order.
แหม คิดว่าเราจะตกใจเราไม่มีทางหรอกครับ เอามาขู่แค่นี้นะ โอ้โห เพื่ออะไรเนี่ย ตอนนี้ปั๊มน้ำมันหมดแล้ว ก็มาดิครับ
Construction complete.
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เนี่ย ก็มาดิครับ
Good day, Commander.
เอาเอารถแร่เราจะ ไปแบบนั้นไม่ได้นะ
Of course. Mining, Chronominer reporting for duty. Of course.
ชึบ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 เอาแร่เราหมดแล้วทำไมแร่เขายังเหลืออยู่วะ
Construction complete.
โอ้โห อะไรวะเนี่ย ร้ายว่ะ
Fuel tanks are filled.
ร้ายว่ะ
I'll take the high road.
มีรถต้นไม้มาซุ่ม ด้วย กูคงกลัวหรอกเว้ย
They won't see us coming.
ยิงแม่ง
Unit lost.
กลับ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 
Building.
เราก็ป้องกันได้เหมือนกันแหละเนี่ย <laughs> เกมนี้เล่นเป็นเกมยาวๆแล้วกันเนาะ
Fuel tanks are filled.
อ่า
twenty-four seven.
Construction complete.
เออเนี่ยจัด Prism Tower ไว้ก่อน พอรถ Prism Tower นี่คือถ้ามันตั้งเรียงๆกันเยอะๆแบบนี้มันจะช็อตแรงมากนะครับ ถ้าเราตั้งถึง ห้าถึงหก อันขึ้นไปเนี่ย มันจะช็อตรถ Battle Fortress เนี่ยแตกภายในครั้งเดียวเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราตั้งกับดักไว้
Building.
ให้มันพุ่งเข้ามาแล้วก็จัดการเลยนะ เอาพวกนี้เก็บก่อน เอาพวกนี้เก็บก่อน <laughs> ให้มันเข้ามาเจอมันหาไม่เจอนะ
Boosters.
เข้ามาแล้วให้มันช็อตทีเดียวแตกเลยนะ
Construction complete.
เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลอง เดี๋ยวมีลอง
Check out the
มาอีกแล้วเครื่องบินเนี่ย
up and over.
เครื่องบินพลล่ม เนาะ
I got 'em.
มาโง่ๆไปเนี่ยกูยิงดิ
Building. Unit promoted.
All fired up.
ยิงมัน อย่าให้เหลือ
Up and over.
Insufficient funds.
<laughs>
Construction complete.
มันไม่กล้ามาบุกหรอก
Building.
มาแล้วมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วเอาทัพเสริมปีซึม ปีซึมเป็นทัพเสริม
Construction complete.
มาดิกูวางกับดักไว้เลยเว้ย
Check out the view.
มึงมาดิกูวางกับดักไว้แล้ว เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Reporting for duty. Always on time.
รถแร่เราจะไปไม่ได้นะเว้ย
Let's dump this Ready to soar.
มึงมาดิกูวางกับดักไว้แล้ว
Chronominer reporting for duty. Okay.
<laughs> กดหัวรอดหน่อยสิ ไหนจัด Prism Tower อีกสักอันสิ
Building.
มาอะไรวะเนี่ย มาอะไร
Construction complete.
ยิงให้หมดยิงให้มันหมด
Our base is under attack.
โอ้โหมีเอาพลล่มมา
Unit lost. Our base is under attack.
แตกที เดียวเลยเห็นไหม
Construction complete.
หัวเราะได้หัวเราะ มันจะแรงมากนะครับเราตั้งแบบนี้เนอะ เอ็งวิ่งเลยวิ่งเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะแตกไปได้ทีเดียวเลย อันนี้คือวิธีแก้ Battle Fortress นะครับเนี่ย อ่า อ่า <laughs> ตั้งไว้เป็นไงไม่กล้าเข้ามาเลย อย่าหย่ำอย่าหย่ำมาดู
Building.
จะสร้างอาวุธรอแล้วกัน ให้เขายอมไปเองนะเราจะไม่บุกหรอก <laughs> ถ้าบุกก็อาจจะบุกไปเก็บฐานใหญ่เลย
Unit ready.
นั่นแน่ มาแล้วมาแล้ว
I can go anywhere.
มาแล้วปีซึมปีซึม <laughs> ปีซึมแทงมาแล้ว
Got a clear
ปีซึมเราก็มีครับเราคอยอยู่แล้ว
Unit ready.
เนี่ยเราเตรียมแก้ทางกันหมดแล้วเนี่ย กูเก็บก่อนเลยแหละปีซึมแทงเนี่ย
Unit lost. Unit lost.
เก็บปีซึมแทงมันก่อนเร็ว
Unit lost. Unit lost.
เก็บแม่ง <laughs> เก็บแม่งมึงบุกเหรอเก็บแม่ง
Unit promoted.
หัวเราะหัวเราะหัวเราะ เออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
Ready to roll.
เป็นไงล่ะมึงเดี๋ยวไม่ก็ยอมเองละ เข้ามาเซ่เข้ามาเซ่
Building.
เดี๋ยวระดับนี้จะเข้ามายิงง่ายๆไม่ได้ เดี๋ยวไม่ก็ยอมไปเองแหละ อย่ายำกับพี่อย่ายำกับพี่
Construction complete.
เนี่ยมึงช็อตทีเดียวแตกเลยอะรถไม่ต้องห่วงเลย อะไรวะ อ่านภาษาไทยไม่ได้นะครับ English สิวะ English เออ English please เนี่ย เราพูดเพราะๆเนี่ย ไม่ส่งอะไรมาอีกแล้ววะ อ๋อมันลงที่ตัวเอง อ่านไม่ออก ไม่ พิมพ์ไงวะเนี่ย พิมพ์ภาษาคาราโอเกะก็ไม่เป็น
Building.
ซึ่งผมไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย มันอ่านภาษาเนี่ยไม่ออกนะครับ อ่านภาษาไทยไม่ออก ปกตินะครับ ผมเคยเล่นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งคือเวลาเราเข้ามาในเกมแล้วเรากดพิมพ์เนี่ย มันพิมพ์เป็นภาษาไทยได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ครับ มันอ่านไม่ออกเนาะ
Construction complete. Training.
เอาไม่บุกแล้วเหรอไม่บุกบุกแล้วเนี่ย รอนานแล้วเนี่ย
Unit ready.
รอนานแล้วเนี่ย
Building.
ไม่บุกบุกนะครับ
Unit ready.
ไม่บุกผมบุกนะ
Unit ready.
<laughs> น่าจะไม่บุกแล้วล่ะ น่าจะยอมแล้วมั้ง
Unit ready.
ส่งทหารโง่ๆเข้ามา
Construction complete.
ส่งมาทำไมวะ
Unit ready. Insufficient funds.
All fired up. Got clear view, sir.
แม่ง Rocketeer บุกแม่งเลย
Unit ready.
ไม่บุก บุกเองก็ได้วะ
Unit lost.
เก็บแม่งไอ้รถเนี่ย เก็บแม่งเลย เออ เพิ่งรู้เห รอ
Unit ready. Unit lost.
เนี่ยวิธีคือมันต้องหนี ต้องวิ่งหนีนะครับ อย่าไปสู้กับ Rocketeer นะฮะ ยิงจาน ดำ พี เอสไอ
Unit ready.
แม่งมืดแน่มึง
Unit lost. Unit promoted.
อ่า <laughs> มืดแล้วกูไปละ
Unit lost.
โอ้ย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
Unit lost.
เออ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ยิง Rocket ยิง Guardian จี ไอ แม่งเลย
Unit lost. Unit ready.
โห สู้ไปได้เว้ย แม่งเยอะ <laughs> แม่งกลับก่อนดีกว่า
Riding high. Ready to soar. Ready to soar.
ตัดกำลัง ตัดกำลัง เราจะตัด กำลังไป
Unit ready.
ไป ตัดกำลังแม่งเลย เออ ตัดกำลังเลยเหรอ
Unit lost.
โห แม่งเร่งรถมาอย่างงี้เลยเหรอ
Unit ready.
ได้ เดี๋ยวเจอแน่ เดี๋ยวเจอ Battle Fortress ของพี่แน่น้อง <laughs> โอ้โห เงินหมดเลยช่วงนี้ เนี่ยต้องเล่นอย่างนี้เนาะ
Unit ready.
เอาแตกแตกรถถังกูแตกเนี่ยโอ้จิบหายแตกกลับบ้านกลับบ้านลูก
Unit promoted. Unit lost. Unit ready.
ไม่เอ้ย
Lens shifters, lens shifters in working condition.
นี่มา รถต้นไม้เหรอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอรถต้นไม้เหรอน้อง มานี่ยิง แม่งรถต้นไม้เนี่ย
Unit ready.
มึงหลบเหรอหลบเหรอ อ่าไงอ่ะ
Unit lost.
ไงอะเอามามามาสู้กันสิ หลบรอเนี่ยไงล่ะ <laughs> หัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อย
Unit ready.
ยิงรถไม่ไง
Unit promoted.
ไม่บุกเราบุกเองก็ได้ วะ
Unit ready. Unit lost.
แน่แน่มายึดทำไม
Unit promoted.
ทำไม เนี่ยอย่าย้ำกับพี่ อย่าย้ำกับพี่ อย่าย้ำกับพี่รถต้นไม้เหรออยู่ไหนอะ ไหนเอา Rocketeer มาเปิด ทางสิ
Unit ready.
Rocketeer มาเปิดทางสิ
Unit ready. Cancel.
ไหนหมดมุกแล้วเหรอ แหม
Got a clear view, sir.
แม่งมีเลียนแบบด้วยมี Prism Tower เลียนแบบด้วย เนี่ยนะครับเราเล่นกับคนที่เขา มีฝีมือที่ดีกว่าเนี่ย
Player defeated.
เราก็จะรู้เทคนิคการเล่นพวกนี้นะครับ
You are victorious.
นะครับไม่ใช่ว่าเราเล่นแล้วเราแพ้เรื่อยๆเนี่ยเราจะไปหัวร้อนแล้วก็พยายามทำกิริยาที่ไม่ดีนะครับอย่าไปทำแบบนั้นนะครับเราเล่นเราแพ้ก็ตามเล่นครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งเราจะได้เรียนรู้เทคนิคการเล่นของคนอื่นเรื่อยๆนะครับเราจะได้มีเทคนิคใหม่ๆแล้วก็ไปปรับใช้ในเกมของเราเองนะครับเราอย่าไปหัวร้อนและทำท่าไม่ดีเนาะ โอเคครับคลิปนี้คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับคงไม่เล่นต่อแล้วเนาะว่าหลายตาเล่นกับคนนี้ นะครับเขาน่าจะได้ เทคนิคอะไรไปบ้างแล้วนะครับไว้ไปเล่นกับเกมหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับชมหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ